ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ผมได้เชิญมิเกลเข้ามาในปาร์ตี้ของผม หลังจากนั้นผมได้ทำการลงเหมืองหาแร่ และหลังนั้นผมได้ทำการเดินทางไปกับมิเกลเพื่อจะไปลง dungeon และหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก่อน ผมเลยต้องทำการถอยกลับไปก่อน และหลังนั้นผมได้ทำการไปตีโจรสลัดแต่ผมไม่ได้ทำการศึกษาศัตรูมาก่อน เลยโดน sniper สังหารเรียบร้อยใครที่ตามไม่ทันกดมุมขวาด้านบนด้วยนะครับ แต่ถ้าใครที่ตามทันแล้วไปเราไปรับชมดีกว่าสำหรับเกม necesse เอาชีวิตรอดในโหมด hardcore ตกปลาเดี๋ยว เดี๋ยวกูได้ปลาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ยสีชมพูเฮ้ย นี่ปลาหมึกไหนอุ้ย โอ้โห ทุเรศว่ะ
โคตรเหี้ยเลย
ให้มาทำเลยวะเออกูไม่แม่งเดี๋ยวโอโอเคครับมันก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่เกม necesse กันอีกเช่นเคยเช่นเคยเช่นเคยแล้ววันนี้เราอยู่ใครครับผม โอเคมันไม่มันไม่โอมไม่อยู่โอมนะโอเค
โอม
ก็เดี๋ยวน่าจะตัดมันออกจาก Discord สักวันสองวัน โอเคครับ
แล้วมันไปนอนกันวะ
อายุเรื่องคำสั่งอ่ะวันนี้เราอยู่กับน้องนูโนอีกเช่นเคยเออน้องยู
น้องยูป้ามึงอ่ะ
นั่นแหละคือตอนแรกผมบอกว่าผมจะเล่นคนเดียวใช่ป่ะแล้วก็มันมันมันมีแบบมีคนร้องอ่ะ
ไม่ไม่ได้ร้องเว้ย
โอเคทุกคนเรามาอัปเดตบ้านกันดีกว่าตอนนี้มีสมาชิกเพิ่มมาแล้วก็มีสมาชิกที่จากไปเยอะมาก อันนี้คือฐานยามแล้วก็มีสมาชิกเปลี่ยนหน้าไปเยอะเลยทุกคนจาก part สอง คือเปลี่ยนไปเยอะสุดๆเลยแหละน่าเหรอ
นี่ part อะไร
ฮะ
นี่ part อะไร
part สาม
มี part ก่อนหน้าด้วย
สอง part ตัดต่อนานมาก
part
สตาร์ นั่นแหละมาก็นี่ part ที่แล้วผมบอกผมจะมาสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านใช่ไหมทุกคนเนี่ยสร้างเรียบร้อยแล้วถึงจะทุเรศไปหน่อยค่อยมาทำต่อแต่ก็นี่ทุกคน
ลงได้
<laughs> เอาว่ากูอย่างนั้นก็ดีอ่ะมึง นี่ทุกคนแรงงานทาสทุกคนคือโรงงานแรงงานทาส ใครสร้างพูดสิ
เอสโอ
โอ้โห ไอตอนสร้างก็บอกตอนสร้างบอกกูบอกไอ้ตกแต่งให้มันหน่อย
อะไรเกี่ยวอะไรกู
เฮ้ยอ่าแล้วก็ตอนนี้พวกเราได้ทำการจัดระบบของของนะคือไอ เอ็น พี ซี ในเกมเนี่ยมันสามารถจัดของได้คือมันจะทำตามที่เราสั่งคือแรงงานทาสนั่นแหละแล้วก็ตรงนี้เป็นสวนนะผมได้ทำการทำการเป็นแบบสุรุ่ยสุร่ายนิดนึง นะโล
ไม่ไม่สงสัยอย่างเดียวปืนคนกูหายไปไหนวะ
อ๋ออยู่กูอยู่กูจะให้ลืมลืมลืม
หน่ะมึงเอาไป
ไม่ตอนแรก เอ็น พี ซี ชาวสวนมาไปไงแล้วก็เอามาคืน โอเคครับต้น part นี้เราจะทำการล่าบอสกันซึ่งของในตัวผมน่ะได้มาเยอะมากเลยไปเล่นกันนอกรอบกะว่าจะเล่นนิดเดียวนะโล <laughs> แล้วมึงจะยิงทำไมวะ
สุนมันเร่งดึง
มันเด้ง คือไม่เข้าใจนะเราแบบตอนแรกกะว่าจะเล่นแป๊บหนึ่งนิดเดียวจริงๆอะกะเล่นนิดเดียว เล่นเพลินไปหน่อย ก็เลยเล่นมาขนาดนี้โลแล้วตังหายไปไหน มึงมีป่ะในตัว
ในกล่องไง
โอเคได้ละได้ละ เดี๋ยวเอ่อไหนวะ ซึ่ง เอ็น พี ซี ในหมู่บ้านเรานะครับทุกคนคือมันจะเป็นหัวชมพูชมพูหน่อยแล้วมันก็ยิงปืนอะ <laughs> จะยิงทำไมวะลูก
ลูกกระสุนดีกระสุนเด้งดึง
เอ่อนักวิทยาศาสตร์นะคือตัวละครในเกมนี้น่ะมันสามารถซื้อของได้ ซึ่งตอนนั้นที่มันอยู่หมู่บ้านเราฟรีๆทำไมวะ <laughs> แล้วก็นี่นี่
ธุรกิจไง
อันนี้ผู้เฒ่าเราครับใครแต่งตัวให้ผู้เฒ่า
อืม อลาดิน
<laughs> ไม่ต้องเปลี่ยน
นี่นี่
แล้วมึงเปลี่ยนอาวุธให้มันเหรอ
นะกูเปลี่ยนไปแล้ว
น่ะมันใช้โลหิตพิฆาตอะ ลุงลุงลุงแกจะเป็นแบบไอ้นักเวทได้ให้ได้เลยบาโฮอยากเป็นนักเวทเหรอลุง
เดี๋ยว
ลุงแกคือจะเป็นให้ได้เลย
ใช่
อ่าแล้วก็ตรงนู้นมีรังผึ้งนะตรงนี้เออแล้วก็โอเคก็ไอ้นี่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเรานะแอบมานั่งในบ้านเราลุง
ไหนใคร
<laughs> มันมามันมาหลายรอบอ่าแล้วก็ตรงนี้ผมให้มันทำอาหารกันออโต้นะทุกคนเห็นไหม
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอไอเนี่ยเหรอ
อืมใครก็ไม่รู้ ไม่จ้างนะ
คนในหมู่บ้านเรา
ไม่ใช่ลูกบ้านมามีลูกบ้านมาเยี่ยมบ้านเราอยู่แล้ว ยังขอยังก่อนแล้วกันยังไม่ต้องการลูกบ้าน <laughs> พอก่อน แล้วไอ้นักไอ้นักนักเวทมีไหนวะไอ้ไม่นักเวทนัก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 กันยาไอ้ อ๋อนี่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  ขอซื้อของหน่อย
ขายาผมขายยา
นะ <laughs> คนค้ายาเอเจนต์อะไรอะครับวันนี้ อ่ามีดอกไม้ซื้อ ซื้อ
แพงอยู่
น้ำยาคนละสิบอันไหม
มาเลยซื้อกูดิ
น้ำยาสายบวกโอเคใช้ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเราตีบอสอะไรกัน อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใช่ ไม่เรารู้ ในโลยาความแม่นอะ
เอาแล้ว
เราอยาก
น้ำยาเต็มตัวเลยเนี่ย
เราเป็นสายเล่นยาเด็กเล่นยา <laughs> เราเล่นยาครับทุกคนอย่าบอกตำรวจนะเราเล่นยา แล้วทำไมดาบมาเต็มกล่องเลยวะเนี่ย
น่าดาบเลย
หน่วยเต็มเลยอะ มันไปขโมยที่ไหนกันบ้าง
ของดี
อ่าปาทุกคนเราจะไปตีบอสตัวที่สองของเกมนี้คือไข่ราชราชินีแมงมุม
ก็ระเบิดไปด้วย
ลงมาซึ่งเราไม่สามารถเหลี่ยมมันพัดจนก่อนนะนะคือเอาบอสไปน่ะให้ให้คนในหมู่บ้านมาช่วยเราตีไม่ได้แล้วอันนี้เราต้องมาตีในถ้ำ อืม
เหลี่ยมเนี่ยพูดตรงๆคือเหลี่ยม
เราเรา เหลี่ยมเราเหลี่ยม แล้วพัดพัดจนก่อนงูอันนี้เราให้ให้คนชาวบ้านช่วยตีเฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ตีนบึ้ม นี่ต้องตรงนี้โลนี่เราเราตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราล่อมาตรงนี้อ่ะ
ก็เสกตรงนี้ดิ
เคลียร์ดิ ก็ใช่เดี๋ยววางนะแล้วก็ล่อตรงนี้ เคลียร์สนามมัน กินน้ำยาให้พร้อมไหมโลสับตัวให้ว่าง อ่ากินน้ำยากินน้ำยากินน้ำยาบูทบูทเล่นยาเลยโล
ฟื้นฟูมานานนี่หว่านี่
อืมกินกินกินให้หมดกินให้หมดกินให้หมด กินกูกินหมดกูไม่สน ยากันไฟ กิน <laughs> เพื่อความแม่น
เอามาทุกอย่างเลยนี่หว่าไม่สนนี่
<laughs> เปล่ามันมีติดมันมีติดตัวอยู่แล้ว
ใจเกียวอะไร
สายบวกยังกินไม่หมด ดูทุกคนบัฟเท่าไหร่นะดับเบิลเต็มอะแล้วก็กินอาหารด้วยโลอย่าลืม กินนม
กินแล้ว
เอานมไป กินแล้วก็นี่โอเคไป เฮ้ยพวกมึงนี่ห้าวเนอะพวกกูตอนนี้พวกกูพร้อมมากเลยมึงห้าวเหรอ พร้อมยังเหรอ
พร้อมเจอกัน
อ่ะแล้วครับหลังจากนี้เราจะเห็นนักวิ่งมาราธอน ไป เฮ้ยเสียงไม่ได้ ไป โอ้มันมาทางนี้อุ้ยอุ้ยแรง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  ว้าอย่าอย่ามาหากูอย่ามาหากูอ่า summoner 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 นั่นแหละ โอ้ชิวเว้ยชิวโลหลบแดงๆหลบไอ้แดงๆให้ได้ อ่ากินน้ำยาฟื้นฟู ให้มันฟื้นฟูแบบเรื่อยๆเข้าใจป่ะน้ำยาฮิวฮิวเรื่อยๆ
อุ้ย
เยอะว่ะ โลมันยิงเด้งๆเนี่ยลูกศรเด้งมันเยอะไหมยิงยิงเด้งๆไปเลยเออนั่นแหละ
มัวเลยมัวเลย
ยิงเลยเออ โลฮิวฮิวโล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 ตัวคิวตัวคิวกดตัวคิวกดตัวคิว มันไปไหนวะเนี่ยมันมันคลอดลูก มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ย มาดิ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  มาดิ โอ้ยโอ้ยจะตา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 ยบายบายบายอย่ามาอย่าอย่า อ่ามันปืนปืนปืน มีปืนสมัยนี้มีปืนลองเล่นปืน ไอตัวรอบๆก็มาจัง ไม่ใช่โลไปยิงเรียกตีนไม่เอานะ โลจะตายน่ะคิวกดคิวกดคิว นะ โอ้โหเต็มเลยโอ้โห ลูกหลานเยอะนะ โอ้โหหลบแดงๆให้ได้พอไอ้แดงๆโคตรแรง เรียบร้อยสวย
สวยดิอุ้ยได้อะไรด้วยอ่ะ
ได้หัวใจแมงมุมมาด้วยแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะขอด่วน
เครื่องรางแมงมุมของต้องของประดับเมื่อถูกโจมตีจะแพร่พิษใส่ศัตรูและสร้างความเสีย
นะ ขอขอดูหน่อยเดี๋ยวขอดูนะ จะให้คนดูดูเอ่อ
หาย
ฟื้นลบการฟื้นฟู ช่องของประดับอ่านะเมื่อโจมตีการแพร่จะแพร่พิษใส่ศัตรูเสียหายก็ จะเอาไปละลู เอ้ยให้กูใช้ดีกว่านะเพราะกูไม่ได้ใช้มานา
เอาไว้ทำอะไร
ไม่ยังไงเราต้องตีสองตัวนะโลลืมบอกเพราะเรามีสองคน
เอ้าใครได้อันนี้มึงไม่ได้เหรอ
ไม่ มันมันได้แต่ของมันจะไม่ได้ไงใช่ปะเราต้องตีสองคนมันเป็นภารกิจด้วยกูมอบให้เอง
แล้วมึงไม่ได้ภารกิจเหรอ
แล้วก็หนักไอ้ว่ากูได้หัวใจแมงมุมมาเนี่ยมึงไม่ได้ใช่ปะล่ะ
กูได้หัวใจแมงมุมกูได้
อ๋อเหรอนั่นก็นั่นก็ก็ก็ฆ่าเหมือนเดิมจบให้ฆ่า
แต่กูกินหัวใจโชว์ด้วย
อ่ากินไปเลยกินกินเลยกินแล้วแล้วก็ได้เป็นปืนมาได้ปืนไหม
ไหนปืน ไม่ได้
เห็นปะเดี๋ยวไปตีเดี๋ยวไปตีรอบนึงแต่ปืนมันก็ไม่ดีขนาดนะ เออ ใช่ปืนกลเราดีกว่าอีกแต่ว่าน่าจะไปขายด้วยนะ <laughs> ก็โอเคถือว่าถือว่าถือว่าง่ายเนาะ เราบัฟขนาดเนี้ยไม่ง่ายได้ไง ปะ เรา
รู้อะ
จะไปไหนกันต่อดี
ดันเจียน
ไม่ไปส่ง quest ก่อน ส่ง quest ก่อนแล้วก็น่าอยากไปตีนั่นมากเลยถ้าไอ้พวก pirate อะ
ดันเจียน
จะไปเจียนเหรอได้ลุงไหนลุงส่ง quest หน่อย
เรียบร้อยได้ถุงใส่กระสุนมาแล้วสวยดีรออะไรอะ
ให้กูเสียงตายให้ให้ที่ใส่กระสุนกูมา ดีขอขอบคุณครับ ลูกกระสุน อ่าไม่นะอ่าลูกกระสุนมีหลายจำเพจอโลรับ quest ต่อไปเลย quest ต่อไปฆ่าพ่อมดแห่งความมืด สู้ที่ชั้นสองของ dungeon ปะ
บอกแล้วให้ไปดันเจียน
จะได้ถุงแห่งความมืดถ้าลุงแกเป็นอะไรกับถุงให้ถุงทุกอย่างเลย
อีกหน่อยกูได้ถุงยาง
<laughs> เก็บของก่อนของเต็มตัวเลย
เก็บไว้ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวมีลูกน้องมาเก็บให้
เราใส่ เราแม่งรุ่นใหญ่ไม่รุ่นโต อ่าพวกเบ็ดตกปลาเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันนะ ของมันลกลุงรังเต็มตัว
เฮ้ยมันใส่ลูกธนูได้ด้วย
ใช่เหรอ เอาแรมดิ สบายทีนี้
กูกระสุนตึมอ่ะ กูคาบกระสุนเพิ่มก่อนเดี๋ยวหมดต้องคาบเผื่อเยอะๆเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอคาเผื่อได้ปะดูส่วนเด้งอ่ะ
อุ๊ยเหล็กหมดเลยเฮียกูคาบที่
จริงไหม แล้วเราไปนอนก่อนแล้วเราก็ไปใช้แรงงานทาสกันต่อ ไม่ไม่ใช่เราเรา
กูคาบกระสุน
เราฝากเราฝากแบบพวก เพื่อนๆในหมู่บ้านทำงานนะครับทุกคนด้วยความที่ว่าหลังจากนี้มันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจผมเลยจะทำการ time skip ไปตอนที่สู้กับบอสเลยซึ่งผมจะตัดมาแบบสั้นๆนะครับซึ่งมันมีการตุยเย่ของพวกผมโดนกลับไปส่งบอร์ดอะเยอะมากซึ่งผมจะตัดให้คนดูนะครับเฮ้ยแต่ที่นี่ที่นี่มันน่าจะมีพวกแบบพวกเตาเลยเนี่ยใช่ปะ นี่มีเตาย่างอยู่อ่ะลงไปชั้นสองแม่งกัน มาดูกันทุกคนว่าด้านล่างโอ้
บอสแน่เลย
ยลานบอสชัดชัด ไม่ถามพวกกูไม่ถามพวกกูเลย มันล็อก
ถามเลย
โว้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 
หลบหลบหลบ
เอาปืนยิงก่อนเนาะ คอยหลบไปเอาปืนยิงไป โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเป็นตัวปลอมมึงนะโอ้โหดีนะ อาโลยิงไป
อุ๊ย
อุ้ยแรงนะแรงนะแรงนะ โว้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 ชาวสวนมาบ้านไปนึงยิงมั่วไปนะเจอเจอจริงอะไอโลเดินหลบนี่มันชิงได้ด้วยนี่หว่ากินน้ำยา
กูก็ต้องหลบเนี่ย
มีน้ำยา หนึ่งเดินไปหลบไปฟึบหลบหลบหลบตอนนี้มองหายาไปเลยเดินหลบไปวู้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 ยังแรงแรงวู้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 
น่ะน้ำยาหมด เอ้ยไม่ใช่
น้ำยาเลือดนะ
โอ้
หลบไปถ้าไม่ไหวก็หลบไปก่อนถ้าจะตายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
หืม
อุ้ยตาย
อุ้ยอุ้ย
โอ้
ซึ่งด้วยความที่พวกผมไม่ได้ศึกษาว่าบอสจะสามารถเปิดตีได้พวกผมก็เลยได้โดนบอสส่งกลับเกิดบอกกันรัวๆเลย หลบเล็งหลบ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  หลบหน้าโดนหลังโอ้เหี้ยคิดทำไมมัน
โอ้จะตายละจะตายละ
มันเล็งมึงมันเล็งมึง
โอ้กูตาย
กูจะตายแล้วหลบหลบหลบอ่ะตาย แล้วทำไมมันเยอะจังวะ
ที่เก็บมันมีมากว่ะ
มันเยอะเกิน ทำไมตอนแรกมันไม่เยอะขนาดเนี้ยกูคิดไปเองป่าวะ เรื่องอะไรนูบไปเนี่ย เสริมไปเสริมเกาะนะเสริมของกัน
เออแม่
มันมีบอสตัวอื่นอยู่
ไม่เน็ตกูกระจอกจังวะ
เหมือนพ่อค้าขายต่างแดนหน่อยดิ โอ้โหโว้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  อืมเดี๋ยวพาอันนี้ดีกว่าเดี๋ยว
ไม่ไป
part หน้าเรามาทำอันนี้กันเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์เราจะไม่ใช้สมองกันเหรอ
ไม่เห็นมีค่าจ้างเหรอวะ
เราเป็นด็อกเตอร์แบบที่ยูโรอยากเป็นอะ
ไม่มีพวกเราไม่ไม่มี
เรามีเอ้ยแต่สามารถครับเสื้อคลุมนักเดินทางได้ อ่าคล่องตัวบนบกในน้ำเมื่อไม่ได้สู้อ๋ออ๋อเข้าใจละ
กูลงไปทำนะกูจะลองไปใช้น้ำยา ไปด้วยกันดิไปขุดแร่
ดูก่อน
เผื่อเจอแร่อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 อ่าพูดปาปิด
แร่สมานอะ
<laughs> หนุมาน
แร่หนุมานอะ
นั่นนั่นไหนน้ำยาเล่อะคุณเล่อะ
เนี่ยมึงขุดมึงสร้างดิเนี่ยที่ขุดเนี่ยอยู่ที่กู
เดี๋ยวเราตอบว่าเอาตรงนี้ให้รอดก่อน
ขอด้วย
มีแค่อันเดียว
ดู
ใครหยิบก่อนก็ได้ก่อน
ดู คราฟได้มาคราฟได้ต้องใช้ปีกข้างคาว
มีไม่ใช่หรอ
ไหนนะไม่มี มันไม่มี ปีกข้างคาวไม่มี
ไหนมึงอัปเกรดแล้วมึงอัปเกรด
อ่ามันใช้ตัวยาไปไปไปลงมาลงมา ไปหาข้างคาวมาตีไปเดี๋ยวตีข้างคาวกัน อยากรู้เหมือนกัน
กูดื่มแล้วเห็นอะไรสว่างไง ไหนแร่สว่างฮะ
นะ อืม สว่างเปล่าไม่รู้
ไหนแร่สว่าง อุ้ยสว่างจริง
นี่สว่างไหมสว่างไหม เราไม่เห็นนะคนดู
โคตรสว่างอ่ะ
คนดูอย่ามาโทษผมว่าคนดูไม่เห็นไม่เห็นไฟโลนะคนดูคนดูถ้าคนดูไม่พอใจก็ไปรายงานเฟซมาได้เนาะผมให้เฟซไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ
ทำไมอะมาดิ
ได้ มึงโดนกูไม่เกี่ยว
เน็ตยังกระจอกอยู่เลยเน็ตกูเป็นเหี้ยวะเนี่ย
อืมไม่เป็นไร
เป็นแฟนคนจน
มันเป็นโอเคครับทุกคนก็แต่คลิปนี้ก็ต้อง <laughs> ไปปิดคลิปดีกว่า ไปนะครับทางขึ้นอยู่ไหน แค่ทางขึ้นบ้านกูหาไม่เจอชีวิต ชีวิตแม่งแย่ว่ะ
กูเจอแร่อะไรไม่รู้สีฟ้า
งั้นกูปิดไปปิดคลิปก่อนนะไหน โอเค เช้าแล้ว โอเคครับทุกคนก็ เป็นไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเกม necesse อ่าผมขอเรียกเงี้ยที่จริงมันไม่เรียกเงี้ยหรอกผมขอเรียก necesse เพราะมันถนัดปากมากกว่านี่แล้วก็เดี๋ยวพายเดี๋ยวผมแอบน่าจะแอบไปฟาร์มกันอีกก็ทุกคนน่าจะ ถ้ามา part หน้าทุกคนอาจจะเห็นพวกผมแบบไงดี อยู่ๆมีเครื่องบินขับกันก็น่าไม่ต้องแปลกใจเนาะเพราะเล่นเกมนี้กับทั้งวันกันเลย โอเคครับงั้นก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยอาจจะมาทำเกี่ยวเทคโนโลยีแล้วก็มาทำเล้าสัตว์ให้มันดีๆหน่อยเพราะตอนนี้สภาพมันทุเรศมากเลย โลทำไมไม่จัดสัตว์ดีๆวะ โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสิเกมถามว่าจะแบบผมบ๊ายบายครับผมเที่ยวครับ